สวัสดีค่ะ พี่น้องๆทุกท่านทุกกำลังใจ ว่างก็แวะมา ให้กำลังใจ พี่จิปลูกพริก พริกต้นเก่า ถอนออกแล้ว ได้ปีกว่าแล้วเนาะ ติดลูกอยู่แต่ไม่ดกไง ก็เลยปลูกใหม่ ปลูกใหม่ดีกว่า นั่น อยู่นู้นอีกกอง เดี๋ยวว่างๆมาเด็ดเอาเม็ดแดง เม็ดแดงไว้ตากแดดได้แซ่บ คั่วป่นกิน นี่ก็ใส่ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมไว้แล้ว แล้วก็ เอาหญ้าออกตะกุยตะกุยให้ดินหลวมๆ โอ้ รอบนี้จะปลูกทีๆหน่อย รู้สึกว่าพริกไม่ค่อยแตกกิ่ง ร้อนอบอ้าว ทั้งที่ฝนก็ตก ประมาณนี้แหละเนาะ ตัดยอดพร้อม <laughs> ไม่แตกกิ่งเลย แม่เขาบอกว่า ปลูกพริก ตัดยอดออกจะได้แตกกิ่ง ก็ตัดทุกครั้งนะแต่ แตกกันงั้นๆนะ ก็จะเอาเหลือไว้มั่งพอได้เก็บ ตำเอ่อพริกสดพริกป่นปลาทูกิน ถอนออกส่วนเยอะ ดูดูต้นไหนมันเออพอมี แก่ต้นแล้วติดอยู่ลูกอะแต่เม็ดป้อมๆไง เม็ดสั้นๆเสียเวลาการปลูก ปลูกใหม่ ปลูกแล้วก็รดน้ำไปพร้อม ไอ้ต้นเนี้ยปลูกก่อน ก่อนหน้านี้นะ ว่าไปซื้อ ต้นกล้า คุณพ่อกำนันมาหมดเนี่ย นี่ก็ไม่มีเวลาเอาใจใส่ ทำไม่ทันก็ไม่งามเด้อพริกไม่ว่าพริกไม่ว่าผักอะไรล่ะ ไม่งาม บวบก็เหมือนกัน นี่ตัดแต่งกิ่งดูดิ นี่ก็ปลูกรุ่นเดียวกันก่อนหน้านี้แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดลูกแล้ว ไหน มาสิเอาเอาตรงนี้อีกหลุมนึง ว้าร้อน อบอ้าว ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่แวะ